เรื่องของกัญชากันบ้างค่ะต้องบอกว่าช่วงนี้หลายคนก็ให้ความสนใจเรื่องของกัญชานะคะโดยเฉพาะเรื่องของการนำกัญชามาปรุงเป็นอาหาร
ครับผม อืม ใช่ครับ ใช่ครับผม
มาเป็นส่วนผสมของอาหารค่ะคุณผู้ชมทางด้านของจังหวัดลำปางค่ะเขาก็ได้มีการประชุมหารือนะคะกับผู้ประกอบการในการที่จะพิจารณาใช้กัญชามาประกอบอาหารเป็นการต่อยอดเพิ่มมูลค่าค่ะ ที่บริเวณศาลากลางจังหวัดลำปางนายจำลักษ์กันเพชรรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางค่ะก็ได้เป็นประธานในการประชุมหารือในการนำใบกัญชามาใช้ในการประกอบอาหารโดยมีนายประภัสปัญญาชาติรักประธานสมาประธานสภาเกษตรกรจังหวัดลำปางนะคะเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็ผู้ประกอบการร้านอาหารในพื้นที่จังหวัดลำปางกว่า ยี่สิบ รายค่ะมาเข้าร่วมประชุมตามที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้ลงนามในประกาศกระทรวงสาธารณสุขเรื่องกำหนดตำรับยาเสพติดให้โทษในประเภท ห้า ที่มีกัญชาปรุงผสมอยู่ให้เสพเพื่อรักษาโรคหรือการศึกษาวิจัยได้พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ปลดตำรับยากัญชาแผนไทย ห้า ตำรับนะคะที่มีส่วนประกอบของใบและกิ่งก้านกัญชาจากบัญชีตำรับยาเสพติดให้โทษค่ะ
ขณะที่ทางสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรือว่าอย.นะครับก็แจ้งว่าประชาชนสามารถใช้ใบกัญชากัญชงไปประกอบอาหารเพื่อดูแลสุขภาพของตนเองและครอบครัวหรือใช้ตามวิถีภูมิปัญญาโดยไม่ต้องขออนุญาตแต่ขอให้ใบมาจากแหล่งที่ถูกกฎหมายเท่านั้นส่วนการแปรรูปกัญชาหรือว่ากัญชงเป็นผลิตภัณฑ์สุขภาพเพื่อจำหน่ายต้องขอเลขอย.ก่อนนะครับจึงจะจำหน่ายได้ที่สำคัญผู้ปรุงอาหารไม่จำเป็นต้องผ่านหลักสูตรอบรมก็สามารถขายเมนูอาหารจากกัญชาในร้านอาหารได้นะครับ